สวัสดีครับ หากเหนื่อยนักพักบ้าง วางภาระ รู้ลดละความต้องการงานทั้งหลาย เพื่อเกิดความพร้อมพรั่งทั้งใจกาย ก้าวไปสู่จุดหมายอย่างชัดเจน วันนี้ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับว่า เหนื่อยนักพักบ้างครับ คุณผู้ชมครับ งานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุกเป็นสุขเมื่อทำงาน เราจะมีความสุขเมื่อได้ทำงานก็เพราะว่างานนั้นทำให้ตนมีความสุข และทำให้คนอื่นพลอยได้รับความสุขไปด้วย แต่ถ้างานที่ทำไปแล้วส่งผลให้ตนเองก็มีความทุกข์ คนอื่นก็พลอยเป็นห่วงเป็นใยไปด้วย งานนั้นก็ไม่ได้ส่งเสริมให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง แท้แล้วงานของชีวิตนั้นมีอยู่สองส่วนด้วยกันครับ งานแรกก็คืองานในการทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อจะประคับประคองชีวิตให้รอดปลอดภัย และงานอีกส่วนหนึ่งก็คืองานในการดูแลชีวิตจิตใจภายในครับ ก็คือชีวิตมีส่วนสองส่วนก็คือร่างกายกับจิตใจ เราหาเงินมาเลี้ยงกายยังไม่พอ ก็ต้องมีเวลาสำหรับการดูแลเลี้ยงดูหัวใจด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามุ่งที่จะหาเงินมาโดยที่ลืมไปว่าหัวใจก็ต้องการการดูแลเช่นเดียวกัน แปลว่าเรากำลังขาดความพอเหมาะพอดีขาดสมดุลในชีวิต เคยมีการทดลองครับกับเจ้าหนูตัวหนึ่งนะครับ ในกรงนั้นก็จะมีพื้นทรายหนาพอสมควรนะครับ บรรจุอยู่ในกรงนั้นด้วย ใต้พื้นทรายนั้นก็จะมีอาหารซ่อนเอาไว้อยู่ เจ้าหนูตัวนั้นพอได้กลิ่นอาหารมันก็ขุดขุดขุดเพื่อจะหาอาหารนั้น และพอเจออาหารมันก็เอามากิน ทำอย่างนี้อยู่หลายวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เปลี่ยนเอาอาหารมาไว้บนพื้นทราย มันก็กินอาหารอยู่บนพื้นทรายนั้น เท้าของมันก็ยังคงขุดเหมือนเดิม ด้วยความเคยชิน เรื่องนี้เปรียบได้กับวิถีของมนุษย์นะครับ คนเราบางทีได้ปัจจัยสี่พรั่งพร้อม มีบ้าน มีรถ มีตำแหน่งหน้าที่ มีการงาน มีครอบครัวที่พอสมควรแล้ว แต่ก็ยังหาเงินหาทองไม่รู้จักหยุดจักหย่อน สุดท้ายกลายเป็นโรคเครียด สุดท้ายกลายเป็นป่วย หาความสงบสุขในชีวิตไม่เจอ จนไม่รู้ว่าที่ทำมาหากินหาเงินหาทองมากมายหาไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นครับ มีเวลาให้กับความสงบให้ความบันเทิงกับชีวิตบ้าง นี่คือเรื่องราวที่มาเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับว่าเหนื่อยนักพักบ้างครับ